สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่างตั้มนะครับที่จังหวัดตราดนะฮะอำเภอเมืองอ่าตำบลบ้านท่าพริกนะครับเคสนี้ก็เป็นเคสของนะครับบ้านคุณครูนะฮะบ้านคุณครูเทศบาล จังหวัดตราดนะครับภาค เคสนี้เป็นเคสงานภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดนะครับชลบุรีระยองนะครับผมช่างตั้มนะครับก็ ลงทำงานทุกพื้นที่นะครับก็อยู่ที่ลูกค้าศรัทธาแล้วก็เชื่อมือทีมงานให้เราทีมงานเราเข้าไปดูบ้านให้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 ทีมงานเราเข้าไปดูแลบ้านนะครับโทษทีครับพูดผิดนะครับผมนะครับก็เคสนี้เป็นประตูสแตนเลสล้วนนะครับ อ่าลวดลายอ่าคลาสสิกนะฮะตกแต่งลวดลายคลาสสิกอ่าออกแนวสแตนเลสล้วน ลาย อ่อนช้อยหวานๆนะครับเป็นลาย ลายไทยนะครับเป็นลายไทยตัว ซี ผสมลายอ่าเถาวัลย์ลายกระหนกนะครับ ก็เคสนี้ก็มีประตูนะครับบานเลื่อนไซส์ห้าเมตรสูงสองเมตรหนึ่งชุดแล้วก็ประตูเล็กเปิดปิดหนึ่งชุดแล้วก็ช่องรั้ว ช่องรั้วระแนงนะครับทั้งหมด ยี่สิบช่องนะครับผมยี่สิบช่องนะครับก็เคสนี้นะผมทำการครับอ่ามีออโต้อัตโนมัติให้ลูกค้าหนึ่งตัวนะครับอ่าประตูบ้านหลังนี้ผมเลือกใช้เป็นแบรนด์อิตาลีนะครับเป็นยี่ห้อไลท์เอเซอร์นะครับรับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับผม นะฮะก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเห็นหน้าตาสวยๆงานเงางาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานเกรดพรีเมียมนะครับก็ ทีมงานร้านเรานะครับได้ทำวิธีไหนให้งานมันออกมาสวยงามแล้วก็ ใสสะอาด งานเนียนนะครับขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปชมระบบ control ด้วยออโต้อัตโนมัติกันก่อนนะครับความนิ่มความนิ่มนวลนะอ่ารับน้ำหนักได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะฮะเคสนี้ ประตูบานเนี้ยจะหนักอยู่ที่ประมาณห้าสิบโลแต่ผมเลือกใช้มอเตอร์ที่มันสุดอ่าที่มันสุดไปเลยนะครับก็อยากให้ลูกค้าใช้แบบจบๆแล้วก็แบบสุดไปเลยนะเราเลือกใช้แบรนด์อิตาลี นะครับ แบรนด์อิตาลีก็ข้อดีของเขา เปิดปิดง่ายนุ่มนวลนะครับออกตัวไม่กระชากกระโดดกระเด้งกระด้างแล้วก็เคสนี้เขามี slow down ในตัวมี slow หลังแล้วก็ slow หน้านะครับสองชุด ก็จะมีเซ็นเซอร์กันหนีบให้ลูกค้าสองชุดนะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นประตูเล็กนะครับเปิดปิดแต่ผมสไตล์ช่างตั้มผมเลือกเปิดเข้าในเพื่อเป็นฮวงจุ้ยนะครับเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับผมนะครับ กรอบรอบตัวผมใช้เป็นสแตนเลสกลมสองนิ้วหนา หนึ่งจุดห้า มิลเส้นซอยใช้หกขุนหนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับตัว C ตัวนี้ตกแต่งไปด้วยลาย basic ด้วยตัว C แล้วก็ตะกร้อแล้วตัว ซี ข้างบนตกแต่งไปด้วยโดนัทหกหุนสิบสองเซนนะครับด้านล่างซี่เราใส่เป็นซี่สี่หุนกันหมามุดเข้าไปข้างในบ้านนะครับรายละเอียดของงานก็จะอยู่ที่การเชื่อมนะครับรอยชงรอยเชื่อมรอยเจียนะครับเราจะเน้นเน้นคุณภาพตัวนี้นะครับไม่ให้น้ำเข้าไปข้างในเราเชื่อมเต็มทั้งหมดนะครับทุกจุดเลยนะครับงานละเอียดมากแล้วก็สะอาดตา แล้วก็เกรดพรีเมียมนะครับงานสวยนะครับงานสวย นะครับ ก็ส่วนประตู ส่วนประตูนะครับก็จะเป็นออโต้อัตโนมัตินะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์กันหนีบเราเลือกใช้เป็นยี่ห้อไลท์นะครับผม นะฮะ กรอบรอบตัวตัวครับตัวนี้เราใช้เป็นท่อสองนิ้วนะครับผมท่อสองนิ้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเถาวัลย์ลายกระหนกนะเพราะบ้านของลูกค้าเป็นบ้านทรงไทยนะฮะลูกค้าก็ ให้ผมช่างตั้มมาออกแบบนะฮะให้ อยากทำประตูสวยๆแล้วก็ช่องรั้วสวยๆให้เข้ากับตัวบ้านนะครับก็ปรึกษาผมนะครับให้ผมออกแบบแล้วก็ผมกับลูกค้าก็มาจูนกันนะว่าอยากได้แบบไหนอยากได้ลายไหนข้างบนกี่เส้นกี่แถวข้างบนโดนัทกี่ช่วงก็มาคุยกันผมช่างตั้มเนรมิตไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับผมนะครับตรงกลางก็สวยงามนะครับ งานสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดเลยนะครับผมงานประตูนะครับที่เด็ดของงานตัวนี้ก็อยู่ที่ลูกล้อนะครับผมนะครับงานที่จะออกมาดีที่ว่าเสียงนุ่มและเงียบและเบา เราใส่ลูกล้อใหญ่ให้ลูกค้า ทั้งหมดสองชุดสี่ลูกเป็นลูกล้อสี่นิ้วด้านล่างก็กันหมากันแมว ไม่ให้หมาแมวมุดเข้าไปข้างในบ้านนะครับผมนะครับ รางก็เป็นสแตนเลสนะครับผมนะครับ นะฮะเสาประคองกันล้มนะฮะก็มีให้สองชุดนะครับผม นะส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องรั้วนะครับผม ช่องรั้วตัวนี้กรอบรอบตัวผมใช้เป็นนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งกลมทั้งหมดเลยตรงกลางก็ตกแต่งไปด้วยเถาวัลย์นะตัวนี้ เถาวัลย์ลายกระหนก ตกตรงกลางตกแต่งไปด้วยลายตะกร้อแล้วก็ตัว ซี ข้างบนนะครับสองตัวนะครับชุดละ แผงละสองชุด แปดตัวนะครับเราจะใส่ให้อ่าลูกค้าแบบ เต็มเต็มไปเลยนะครับขาแข้งตัวนี้เราเอาแค่ห้าเซนพอนะครับเราไม่อยากให้ใส่ ให้มันขว้างงานมันจะไม่ค่อยสวยครับแล้วก็แบบนี้งานจะแข็งแรงนะครับผมมันจะไม่โยกไม่สั่น นะครับปุ๊กข้างในนี่เราใส่ให้ลูกค้าทั้งหมดขาละสองตัวนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ งานเน้นรอยเชื่อมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ทีมงานก็นะครับกำลัง ไล่เช็ดเก็บถูทำความสะอาดนะครับเราจะใส่ใจทุกรายละเอียดให้ลูกค้านะครับผม นะครับงานสวยๆแบบนี้เอาไว้ให้เป็นทางเลือกอ่าต่อผู้รับเหมา หรือของบ้านที่กำลังมองหาช่างอยู่นะครับให้ทีมงานช่างตั้มนะครับร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีให้เข้าไปดูแลบ้านท่านนะไปออกแบบดีไซน์อยากได้แบบไหนมีงบเท่าไหร่โทรหาผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองสี่สอง ช่างตั้มเป็นกันเองคุยง่ายนะครับทำตามงบของลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำได้ทุกแบบทุกลวดลายนะฮะ เดี๋ยวก็ชมช่องรั้วกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ สวยนะครับผมนะครับ ข้างบนก็ สวยนะครับเราตกแต่งไปด้วยโดนัทนะครับตัวนี้ นะครับแล้วเราก็งานของเราเชื่อมเต็มทั้งหมดเลยนะครับ นะครับอุปกรณ์นี้ จับโยกได้เลยไม่มีการหลุดติดมือแน่นอนเพราะว่าเราเชื่อมด้านในและด้านนอกนะครับไม่มีการหลุดนะครับตัวนี้ก็ แข็งแรงนะครับงานเราจะเน้นเน้นแผลเชื่อมให้หมดเลยเน้นความแข็งแรงให้ลูกค้านะครับผม นะเผื่อมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับมาแกะมาโยกตัวนี้เล่นมันก็จะไม่หลุดติดมือเพราะว่าเราใส่ใจในการทำการเชื่อมนะครับเราจะเน้นๆคุณภาพรอยเชื่อมรอยเจียการเชื่อมทั้งหมดให้ลูกค้าเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งให้สวยงามนะครับเราเชื่อมจุดนอกในทั้งหมดนะครับผมนะครับ นะครับก็ชมกันไปเรื่อยนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าตัวนี้จะมี ยาวมาตั้งแต่ประตูครับจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดช่องนะครับสิบเอ็ดช่องแล้วก็ข้างหลังเป็นตัว L กลับเข้าไปมีเก้าช่องก็ทั้งหมดยี่สิบช่องนะครับผมนะครับ นะครับงานสวยนะครับผม ทีมงานครับ ทีมงานอ่า ทีมงานช่างด้านในก็กำลังนะครับ เก็บทุกเม็ดเลยนะครับเก็บทุกเม็ดเช็ดทุกซอกนะฮะให้งานออกมานะครับ ให้งานออกมาสวยแบบนี้นะครับผมนะครับ นะตากล้องมาเชิญดูใกล้ๆครับผมนะให้งานออกมาเกรดพรีเมียมนะครับสวยมากนะครับ รอยชงรอยเชื่อมรอยเจียเนี้ยบนะฮะ เราจะใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผมจนวินาทีสุดท้ายนะครับกระทั่งเนี่ยตอนนี้เราก็เช็ดนะเช็ดทุกช่องปูน เพราะเวลาเรามาทำมือไม้ก็ช่างก็จับนะแต่เรามีวิธีเก็บงานให้ลูกค้าให้งานลูกค้าออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับนะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ยาวถึงนู่นเลยนะฮะ นะ สุดนู่นเลยครับสุดชายแดนและสุดสายตาเลยด้านหลังก็เป็นแผงของแถม ของแถมให้ลูกค้านะครับไม่อยากให้คนเดินอ้อมเข้าไปหรือหมาแมวมุดเข้าไปอันนั้นก็ แถมให้ลูกค้านะผมนะไม่ได้คิดสตุ้งสตังค์แม้แม้แต่ อ่าชิ้นเดียวนะครับโอเคก็เดี๋ยวก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสนะครับเกี่ยวกับงานตกแต่งบ้านนะครับประตูและช่องรั้วสแตนเลสนะครับก็ ขอฝากนะครับร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มจังหวัดนนทบุรีเอาไว้ให้เป็นทางเลือกต่อเจ้าของบ้านหรือผู้รับเหมาที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลส ช่างฝีมือ งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาจับต้องได้นะครับก็ขอฝากร้านช่างตั้มนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับร้านน้องสาวสแตนเลสเอาไว้ให้เป็นทางเลือกด้วยนะครับก็สนใจงานประตูสวยๆแบบนี้ผมก็รับงานทั่วประเทศไทยร้านผมตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับแต่ลูกค้าผมทำทั่วประเทศแล้วนะลูกค้าทุกที่ศรัทธาร้านเราก็เรียกผมเข้าไปประเมินราคาหน้างานนะครับนะฮะก็ผมช่างตั้มนะครับก็ มีงานสวยๆนะครับทางเพจ Facebook ช่องทาง YouTube นะฮะให้ลูกค้าติดตามกันนะฮะแล้วก็ชมแบบประตูสวยๆเอาไว้เป็นแนวทางเผื่อลูกค้าอยากเอาไปตกแต่งที่บ้านนะก็ยกหูหาผมได้เลยถ้าต้องการข้อมูลด่วนข้อมูลไวก็ให้โทรหาผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง นะครับช่างตั้มยินดีให้คำแนะนำและบริการนะครับรับงานสแตนเลสประตูรั้วบ้านทั่วประเทศไทยเขตปริมณฑลก็ขอฝากร้านช่างตั้มเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้า เอฟ ซี ด้วยนึกถึงจะทำประตูสแตนเลสให้นึกถึงร้านเราเป็นร้านแรกนะครับเพราะร้านเราเป็นร้านที่มืออาชีพแล้วก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามเพจร้านน้องสาวสแตนเลสเอาไว้ให้ดีเพื่อจะไม่พลาดคลิปประตูสวยๆเอาไว้เป็นแนวทางให้ ลูกค้า เอฟ ซี ได้รับชมกันขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีสวัสดีครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาฝากประตูสแตนเลสสวยๆไว้ที่จังหวัดตราดอำเภอเมืองบ้านท่าพริกด้วยครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะครับอันนี้เราก็นะครับช่วยลูกค้าปลูก
แล้วแบบว่าฝังให้พอดีกับฐานเนี่ย
ปลูกปลูกอ่า ปลูกเอ่อทีมงานเรา ทีมงานน่ารักนะครับช่วย
อ่าใช่ทุกเรื่องนะ
เจ้าของบ้านนะครับคุณครู นะครับปลูกนะครับผม อ่ะถือ ถือไป ก็
เออ
ก็พอดีลูกค้าอยู่พอดีเลยครับผมก็สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวขอถามความคิดเห็นคุณครูหน่อยว่า
ค่ะ
วันนี้งานที่ผมช่างตั้มและทีมงาน จังหวัดนนทบุรีมาบริการถึงบ้าน
อ่ะค่ะ
คุณครูมีความ ประทับใจ แบบไหนบ้างก็ช่วยฝาก แฟนเพจหรือลูกค้าที่เขากำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสนะครับ
โอเคค่ะเอ่อคือจากจากที่ดูของช่างตั้มนะคะ
ครับผม
ดูจากไลฟ์สดที่เขาไลฟ์สดนะคะ
ครับผม ครับ
เอ่อแล้วก็ชอบงานว่างานเนี่ยเขาเอ่อพอเวลาโทรคุยกับช่างตั้มเขาคุยง่าย
ครับผม ครับ
คือเราจะบอกว่าเอาอะไรก็หรือที่บางครั้งเราเปลี่ยนแบบเล็กๆน้อยๆน้องเขาก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม
ครับ
เขาบริการเต็มที่แล้วมาทำก็ทีมงานก็น่ารัก
ครับผม
แล้วก็การนัดการทำงานหรือพูดคุยอะไรเนี่ยตรงตามเวลาทุกอย่างเลย
ครับผม
แล้วก็พอทำงานเสร็จเรียบร้อยก็มีการเก็บงานทำอะไรอย่างเรียบร้อยเนี่ยจะบอกพอดีบอกคุณครูบอกจากต้นไม้มาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกน้องช่วยอีกน่ารักอะค่ะ
ใช่ ใช่ ครับ ครับผม
ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าถ้าสนใจจะทำเอ่อเลสประตูรั้วประตูบ้านเนี่ยติดต่อช่างตั้มได้เขาคุยง่ายพูดง่ายค่ะ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ เออ น้อง เออเนี่ยประมาณเนี้ยเออน่ารัก
ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็รีวิว เป็นงานให้ลูกค้า เอฟ ซี ได้ตัดสินใจกันง่ายๆก็ขอขอขอบคุณครับมิตรรักแฟนเพจที่
อ๋อน้องจะเอาตามขา
เชื่อเมื่อเชื่อเชื่อมือเชื่อใจผมให้ผมเข้าไปดูแลถึงบ้านนะครับระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับทีมงานผมขอให้ลูกค้าศรัทธาแล้วก็เมตตาทางร้านเราให้มีงานทำก็ยกหูมาหาผมได้เลยอยากจบงานสวยๆ
สาม
ก็โทรหาผมช่างตั้มนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ
เอาให้ตรงกันนะเอองั้นเดี๋ยวจะเออ เราจะช่วยนะ